สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม พศ 2564 รถที่ผมนำมารีวิวเป็น Honda Wave นะครับ 110i ปี 2021 นะครับ คันนี้พร้อมๆเลยนะครับ แต่คันนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเท้านะครับ ไม่มีสตาร์ทมือ ไมล์ 3,000 กับ 20 โลนะครับ คันนี้สภาพดีมาก ผมคันนี้เมื่อวานขับมาจากอุดรนะครับ ขับมาบ้านผือ 40 กว่าโลนะครับ สภาพพร้อมๆเลยครับคันนี้ คันนี้เครื่องนิ่มมากครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 นะครับ 875 1531 นะครับ 0818751531 นะครับ อีกเบอร์นะครับ 0827655666 0827655666 ร้านหาง่ายนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ ตรงข้ามสวนสาธารณะครับเนี่ยหาง่ายครับ สวัสดีครับ